เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย พลิมพลิม อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตานี่สำคัญนะจ๊ะ ต้องเบาๆ สบายๆ คล้ายๆกับปลือตา นิดๆ แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สบายจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษา เล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ใน กลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดย สมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก เราจะต้อง ทำความรู้จักเอาไว้นะจ๊ะ สำหรับนักเรียนใหม่สมาชิกใหม่ เพราะว่าเป็นที่มาเกิด ที่ดับหรือที่ เราจะตายนี่แหละ ก็ตรงนี้แหละ เกิดดับหลับตื่น หลับก็ตรงนี้ตื่นก็ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่นะจ๊ะ และที่สำคัญคือ เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านนำใจนั้นกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อท่านเบื่อหน่าย ชีวิตในการเวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสาม ซึ่งเวียนเกิดเวียนตาย มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เกิดบ่อยๆก็เป็นทุกข์บ่อยๆ ทั้งทุกข์ประจำสังขารร่างกาย หรือทุกข์ที่จรมา อีกทั้งชีวิตที่ เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารนี้ ไม่ปลอดภัย เพราะชีวิตต้องตกอยู่ใน ภายใต้กฎแห่งกรรม การกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อกิเลสบังคับให้สร้างกรรม ก็จะมีวิบากของกรรม ทำให้เวียนว่ายแต่เกิด บางครั้งก็พัดไปในอบายบ้าง เมื่อไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็ไปสู่สุคติบ้าง ทุคติบ้าง สุคติบ้าง ชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น วนเวียนอย่างผู้ที่ ไม่มีความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เมื่อท่านเบื่อหน่าย ชีวิตในการเวียนว่ายแต่เกิด ว่าเป็นทุกข์ ล้วนมีภัยไม่ปลอดภัย ท่านจึง แสวงหาหนทางที่จะพ้นทุกข์ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจของท่านก็จะกลับมาหยุดนิ่ง นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ทุกพระองค์จะเหมือนกันหมด นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ก็เหมือนกันหมด ใจจะต้องมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ว่าเป็นตำแหน่งที่จะหลุดพ้น จากความทุกข์ของชีวิต จากการเวียนว่ายแต่เกิด จะหลุดพ้นจากกิเลสจากอาสวะ ใจท่านจะนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ พอถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ มีธรรมดวงแรก ลอยขึ้นมา ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงกลมๆใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาด พระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่ ตามกำลังบารมีที่ สั่งสมมาไม่เท่ากัน จะปรากฏเกิดขึ้นตรงฐานที่7ตรงนี้ได้จ้ะ จะใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจก ใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือเกิน ความใสใดๆในโลก ธรรมดวงนี้มาพร้อมกับ ความสุขที่ ไม่มีประมาณ ที่เรายอมรับว่าเป็นความสุข และท่านยอมรับว่ามีความสุข แตกต่าง จากความสุขที่ท่านเคยเจอ ไม่ว่าท่านจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ อานุภาพอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็ยังไม่ ให้ความสุข หรือความพึงพอใจ ได้เท่ากับที่ธรรมดวงแรกปรากฏขึ้น จิตของท่านจะบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา จากนิวรณ์ทั้งหลาย จากกามฉันทะ เรื่องกาม เรื่อง โกรธความผูกพยาบาท เรื่องสงสัยหดหู่ใจความฟุ้งอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ใจจะใส จะมีความสุข สงบ มีความสว่าง มาพร้อมกับดวงธรรมใสๆ ธรรมดวงนี้เรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือหนทางเบื้องต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง พอใจหยุดก็ ธรรม ดวงนี้ก็จะปรากฏเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆ ใจท่านก็นิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างนี้ อย่างเดียว ก็จะเห็นจุดสว่างกลางดวงใสๆ เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางนะ ใจท่านก็จะนิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงกลางตรงนั้น กลางดวงใสๆ แล้วท่านก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน การเดินทางภายในก็เริ่มเกิดขึ้น เห็นดวงธรรมในดวงธรรม เห็นดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงธรรมใสๆ กลมรอบตัวซ้อนอยู่ภายในซึ่งกันและกันอย่างนี้นะจ๊ะ มันจะซ้อนๆกันอยู่ เชื่อมให้เข้าไปถึงกายภายใน ชีวิตภายใน ที่สลับซับซ้อนกันเขาเรียกว่ากายในกาย เป็นชั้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 นเข้าไป ใจท่านก็นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้เนี่ย จนกระทั่งเข้าถึง กายธรรม ซึ่งมีลักษณะที่สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม ในอิริยาบถสมาธิ เป็นกายแก้ว กายที่ใสๆ ใสเหมือนเพชรยิ่งกว่าเพชร ทั้งก้อนกายเป็นแก้วเป็นเพชรใสๆ ท่านถึงก็ลำพึงออกมาว่าอโห พุทโธ นี่คือกายของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ท่านก็นิ่งต่อไปในกลางกายธรรมนั้น ก็เข้าถึงดวงธรรมภายใน กลางกายธรรม ท่านก็เปล่งอุทานว่าอโหธัมโม นี่คือธรรมรัตนะ ท่านนิ่งเข้าไปในกลางธรรมรัตนะ ก็จะเห็นกายธรรมละเอียด ซ้อนอยู่ ท่านก็เปล่งอุทานว่าอโหสังโฆ นี่คือสังฆรัตนะ ทั้งสาม เป็นแก้วทั้งนั้น แก้วที่สุกใสกว่าเพชร ในโลก ที่เราเคยเจอ รัตนะทั้งสามนี่ ซ้อนๆกันอยู่ภายในกลางกายของท่าน ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ สังฆรัตนะซ้อนอยู่ในธรรมรัตนะ เป็นดวงใสๆซึ่งเป็นคลังแห่งความรอบรู้ทุกอย่าง ธรรมรัตนะก็ซ้อนอยู่ใน กลางพุทธรัตนะ ชื่อเรียกแตกต่างกัน แต่ต้องไปด้วยกัน พรากออกจากกันไม่ได้ เหมือนเพชรที่ แววดี สีดี ความใส ความแข็งไปด้วยกัน รัตนะทั้งสามนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ใจทั้งกันนิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าถึงกายธรรมสุดท้าย ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย กิเลสที่บังคับให้ สร้างกรรม แล้วก็ เมื่อสร้างกรรมแล้วก็มีวิบากผลแห่งกรรม ทำให้เวียนว่ายตายเกิด อาสวะกิเลสหรือความโลภความโกรธความหลง ความไม่รู้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ที่หมักดอง คือห่อหุ้มแช่อิ่มอยู่ ตลอดระยะเวลายาวนาน แห่งการเวียนว่ายตายเกิด ชีวิตถูกแช่อิ่มด้วย กิเลสสามตระกูลคือความโลภความโกรธความหลง และก็อวิชชาต่างๆเหล่านี้เนี่ย หลุดล่อนหมด เมื่อท่านเข้าถึงกายธรรม อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมสุดท้าย สว่างไสว ภพท่านก็สิ้นแล้ว การเวียนว่ายแต่เกิดสิ้นแล้ว การเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะสงสาร ในกามภพรูปภพรูปภพ หมดสิ้นไปเลย เพราะกิเลสที่ร้อยลัดเหนี่ยวลังไว้นี่ ตรึงติดไว้ในภพทั้งสาม ถูกขจัดไปด้วยมรรค จนกระทั่ง แวบหายไปเลย ผังงานการเวียนว่ายแต่เกิดก็หมด ภพสิ้นแล้วชาติสิ้นแล้วที่จะเกิดในภพทั้งสามหมดไปแล้ว ที่สุดแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ของท่านมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว บรรลุกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าภายใน กายของพระองค์ท่าน ด้วยวิธี การนำใจมาหยุดนิ่งตรงนี้นี่แหละ ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้ทีเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ก็เป็นอย่างนี้แหละ นิ่งอยู่ภายใน กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นแนวดิ่งลงไปเลย แล้วก็ขยายออกไปรอบตัวทุกทิศทุกทาง ใจยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์ หลุดพ้นเป็นชั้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 นเข้าไป กิเลสถูกถอดออกเป็นชั้น ชั้นชั้นเข้าไป ซึ่งจะเห็นเป็นภาพ ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นภาพ พร้อมกับความเข้าใจ แต่ภาษาบาลีก็จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง มันเกิดขึ้น พร้อมๆกันอย่างนั้นแหละ มีทั้งความสว่าง ซึ่งนำมาซึ่งการเห็นแจ้ง การเห็นแจ้งนำมาซึ่งการรู้แจ้ง ความรู้แจ้งนั้นก็เป็นวิชา เช่น วิชาสามปุเพนวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ เห็นการเวียนว่ายตายเกิด สัตว์โลก ทั้งหลายได้เห็นภพภูมิต่างๆเห็นกระทั่งอาสวัคยญาณ กิเลสความโลภหน้าตามันเป็นอย่างไร ความโกรธเป็นอย่างไรความหลงเป็นอย่างไร กิเลสสามตระกูลที่มีรากเหง้าคืออวิชชา ธาตุปิดธาตุบังที่ไม่ให้ รู้เห็นน่ะ ลักษณะของอวิชชาน่ะ ภาพมันเป็นอย่างไร บังคับบัญชากับมันอย่างไรเนี่ยก็เห็น แล้วก็ สามารถขจัดได้ เหมือนเรา เห็นฝุ่นละอองหรือธุลีต่างๆที่เลอะเทอะ บนโต๊ะบนตู้บนเตียงบนตัง และเราก็สามารถทำความสะอาดสิ่งเหล่านั้นได้ กิเลสอาสวะก็เช่นเดียวกัน ก็ถูกมองเห็นได้ด้วยธรรมจักขุ คือดวงตาของพระธรรมกาย ที่มีความเห็นได้รอบตัว ทุกทิศทุกทาง โดยไม่มีอะไร ที่จะสามารถมาบดบังหรือกำบังได้ เห็นไปได้รอบทิศ ทุกทิศทุกทางณตำแหน่งเดียวกัน ญาณทัศนะก็เกิดขึ้น เห็นถึงไหนก็รู้แจ้งถึงนั้น อานุภาพก็เกิดขึ้นด้วย เห็นมรรคฆ่ากิเลสอย่างไร เช่นอรหัตมรรค ได้ขจัดกิเลสขั้นสุดท้าย เมื่อกิเลส ในตัว ของกายทำอรหัตมรรคหมด ก็หลุด แล้วก็พ้น เหมือนปลาที่หลุดจากข้อง หลุดแล้วก็พ้นออกไปสู่ที่กว้าง ท่านก็จะเห็นกายทำอรหัตผลหลุดพ้นจากภพสาม หลุดไปแล้วแล้วก็พ้นด้วย และเห็นการพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่บังคับบัญชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านเดินอย่างนี้ มรรคผลนิพพานเดินอย่างนี้ ลูกทุกคนมีบุญมาก ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ที่ท่านนำมาถ่ายทอด อบรมสั่งสอนเรา ท่านทำอย่างไรก็ให้เราทำอย่างนั้น ก็มีผู้บรรลุธรรมตามท่านมากมาย และก็สืบทอดตกทอดไปถึงพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกทุกคนผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกลั่นกล้า ให้ถูกหลักวิชา เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ว่ามีจริงดีจริง เพราะมรรคผลนิพพานอยู่ในตัว แม้ เราจะยังไม่ถึงกับความเป็นพระอริยเจ้า แต่เราก็สามารถก้าวไปสู่ ที่พึ่งที่ระลึก ที่อยู่ภายในตัวของเราได้ โดยเริ่มนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆก็อย่ากังวลจนเกินไปว่า เราจะนำใจเนี่ยมาตั้ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มันตรงเป๊ะเลยไหม เอาว่าประมาณว่าอยู่ในกลางท้อง บริเวณที่เรามั่นใจ ว่าเป็นตำแหน่งที่ เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ก็ให้กำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมา เป็นภาพทางใจ เอาไว้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ทำเครื่องหมายแลนด์มาร์ค กำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นเครื่องหมายที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ คือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง และก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งที่ใสใส กลมครอบตัว โตแค่ไหนก็ได้ อย่างเล็กขนาด แก้วตาของเรานะจ๊ะ กลมครอบตัว อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ค่อยๆประคอง ใจให้หยุดนิ่ง ด้วยการตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เช้านี้อากาศกำลังแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกทุกคนผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไป ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ